สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง PunPun Sunshine ค่ะ วันนี้นะคะน้องปันนะคะก็จะมาเล่นแมปเหยียบตามสีกันนะคะ ก็แมปนี้นะคะเป็นแมปที่แบบมันจะมีขึ้นตรงนี้ให้นะคะ มันจะมีขึ้นนะคะว่าเราต้องเหยียบสีอะไรนะคะ แล้วมันก็จะมีเวลานับถอยหลังนะคะ ในการเป็นการแบบนับถอยหลังเวลาในการแบบให้เราเดินไปเหยียบสีนั้นนะคะทุกคนเออนะทุกคนแล้วก็แบบมันจะมีเขียนคำด้วยว่าสีนั้นคือสีอะไรนะคะก็งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็หาผู้ชนะได้แล้วนี่ ว้าว โอเคก็มาเลือกด่านกันเลยนะคะน้องปันขอเลือกเป็นด่านที่หนึ่งกันเลยกันนะ เพราะว่ามันง่ายมากเลยนะคะน้องปัน เออแบบมันเล่นง่ายนะคะ ด่านที่หนึ่งนะ โอเคค่ะ ก็มาเริ่มเล่นกันเลยเฮ้ยสีดำสีดำสีดำโอเค สีดำสีดำมันก็จะเขียนเป็น black นะคะ แล้วมันก็จะมีเวลานับถอยหลังห้าวินะคะ ถ้าคนน้อยเมื่อไหร่ เวลามันก็จะน้อยตามนะคะอ่าอันนี้มาสีน้ำตาล น้ำตาลแล้วเสียได้ต่อ เออสีม่วง สีม่วง นี่นะคะ สีม่วงอ่อน ม่วงอ่อนมั้ง โอเคค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าม่วงเฉดไหนนะคะ โอเคนี้ dark blue สี สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเข้ม เออ โอเค สีน้ำเงินเข้ม อันนี้อะไร อะไรนะ มาเกนต้า สีมาเกนต้า สีมาเกนต้าทุกคน อันนี้อะไร สีอะไรอ่ะสีนี้ สีนี้ โอเค เกือบไม่รอดนะ ถ้าแบบเราเห็นมันเป็นอีกสีหนึ่งถือว่าแบบพลาดแล้วแหละ ต้องตกแล้วแหละ เออ อันนี้คือ lime green ก็คือเป็นสีเขียวนะคะ เฮ้ย นี้ dark green ก็คือสีเขียวเข้ม เออ นะคะทุกคนเออมาเจนต้าอีกแล้ว ไม่ใช่มาเจนต้า มาเจนต้า เออ นั่นแหละนะ เออ เอ้ย สีแดง สีแดงมาเลย ใกล้ๆเลยนะ ตอนนี้นะคะก็เหลืออยู่อีกสามคนนะคะ ก็ยังหาผู้ชนะไม่ได้นะคะ โอเค สีเทา โอ้โหแต่โอเค ยังไม่มีใครตกเลย โอ้โห my god เราตก โอ้โห คือแบบ เขาชนะอีกแล้ว มาค่ะทุกคนก็ตอนนี้ก็จะมาเลือกอันนี้นะคะ เป็น เป็นสีอะไร สีส้ม โอเค ก็อันนี้แบบเป็นตาของไอ้นี่นะคะ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ อันนี้สีน้ำเงิน โอเค สีน้ำเงิน โอเคเลยไป สีชมพูนี่อยู่ใกล้ๆเราเลยนะคะ อยู่ด้านหน้าเราเลย โอเค ต่อไปสีอะไรต่อ อ๋อ สีเทา สีเทาอยู่ข้างๆ แต่มอง มองเห็นนะ แต่แค่เห็นแวบๆเออ ตอนนี้เหลือผู้ชนะ เหลือเหลือผู้เล่นอยู่สามคนเลยนะคะนะ อันนี้สีมา มาเจนต้าหรือว่ามาเกนต้า เออสี่สี่สี่ โอเค เหลือสี่คนนะคะ เมื่อกี้ดูผิด เออ โอเค ไปเลย โอเค สีดำ สีดำ มาสีดำ สีดำ ขอโทษในความกรีดด้วยนะคะ ดีว่าลุ้นมาก โอ้โห ตกตกตก คือแบบมันหาสีเทาเจอนะ แต่ว่ามันมันมันมาเจอตอนท้ายแบบมาเจอตอนที่แบบ เออ ดูทุกคนมันมาเจอตอนที่เวลาจะหมดนะ เฮ้ย มันมีไอ้เนคไทให้ใส่ได้ไหมใช่สิ ไม่ใช่เนคไท มันเป็นหมวกกับไอ้ผ้าพันคอ เออ นั่นแหละ เรียกผิดนะ แล้วเขาไปเอามาจากไหนอะทุกคน เออคำตอบคืองงนะว่าไปเอามาจากไหน ไปหาก่อน อ๋อ นี่ไงทุกคนเห็นป่ะเขามีหมวกกับ กับเอิมเนี่ยมาให้ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว มันเป็นหุ่นรูปสำรองนะคะ โอเคก็ ตอนนี้แมปก็ยังก็ยังเป็นรูปแบบของคริสต์มาสอยู่นะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนไปแบบเดิมนะคะ แบบเดิมก็จะไม่ใช่แบบคริสต์มาสแบบนี้นะ แต่เป็นว่าคือแบบแมปเนี้ยมันมันมันเล่นสนุกมากเลยนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าจะหัวร้อนก็ตาม นะคะ คือแบบมันลุ้นไงทุกคนแบบเฮ้ยเราจะชนะไหมอะไรประมาณเนี้ยทุกคน <laughs> เออแต่ก็สนุกดีนะ โอเคมาเลือกด่านกันเลย เอาด่านที่สองกันละกัน อูมีคนเลือกด่านรถเยอะกว่ารถสายรุ้งนะคะ เออน่ารักดีนะด่านนี้ เฮ้ยน่ารักอะ่ะอุ้ย ขับสะดวกด้วยอะทุกคนแบบมันลื่นๆไง เออโอเค โอเค สีอะไร สี สีเทา สีเทา เออเนี่ยแหละ เออ โอเคเลย โอเคเลย โอเค สีนี้ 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 สี lime green lime lime green lime green เออ โอเค ออกเสียงไม่ถูกละจ้าหนึ่ง โอเค อยู่นี่ก็มันก็อยู่ที่เดิมนะ แต่เห็นเป็นสีดำอ่ะ เออ ด้วยความที่ว่ามันเป็นแสงไง อ่ะ มาสีนี้สี สีนี่สีเขียวสีเขียว โอเค สีเขียวอีก สีเขียวอีก โอเค โอเค มันก็จะมีเสียงด้านบนนะคะ มันก็เลยทำให้เราไม่มั่นใจในสีที่ตัวเองเหยียบนะคะ โอเค ตอนนี้ก็มาสีน้ำเงินนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นเป็นสีน้ำเงิน แต่ว่ามันเขียนว่าสีว่าสีฟ้านะคะ ก็คือมันเป็นสีฟ้าแหละนะ แต่ว่าคนไทยเขาติดกันแบบเป็นสีน้ำเงินนะทุกคน เออเออเออโอเค ก็ โอเคค่ะ ล่าสุดตกไปแล้วจ้า ตกไปแล้ว <laughs> คือแบบแบบเดินเพลินไงดูทุกคนเพราะว่ามัวแต่พูดอะสงสัยแบบอืมวันหลังต้องมีสติด้วย <laughs> ต้องเอาสติมา โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาเลือกด่านกันนะคะ โอเคเอาด่านที่สองเนอะเพราะว่ามันมีสองชั้นนะคะ โอเคเลยอ้าวว้าวฉันรักด่านนี้ โอเคเอาสีฟ้า น้องปันขอเรียกสีนี้ว่าสีฟ้ากันแล้วกันนะ เพราะว่าทุกทุกคนเห็นมันเป็นสีน้ำเงินแต่ความจริงแล้วมันเป็นสีฟ้านะทุกคน เออ แล้วปันก็เข้าใจผิดมาทั้งชีวิตนะคะ โอเคมีสีม่วงสีม่วงสีม่วงนะคะ สีส้ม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 ไม่ใช่สีโอเคโอเคสีเหลืองเหลืองเหลืองเหมือนเสื้อผ้าน้องเลยอะโอเค อันนี้สีเขียวมะนาวใช่ไหมสีเขียวมะนาวใช่ปะเอออันนี้สีอะไรอะสีอะไรอะสีอะไรฟ้าอ่อนป่ะไม่รู้เหมือนกันอันนี้สีดำอยู่ใกล้ๆเลยสีดำเยอะมากด่านนี้สีดำเยอะมากเลยทุกคนหาง่ายนะสีดำ Oh my god โอเคค่ะเจอกอริลลาโชว์ที่ไปมันก็อยู่ใกล้ๆด้วยโอเคสีเหลืองอยู่ใกล้ๆเลยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างๆนะคะไม่ได้ไปไหน โอ้ทุกคนเออก็ตามที่เห็นนะ มันจะอยู่ด้านหลังซูเอออยู่ด้านหลังเพื่อนโอเคไป โอเคเฮ้ยอาจจะเสียงดังไปนะ อ้าวว้าวโอเคสำหรับใครที่ต้องแบบตกใจก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ โอ้ red สีแดงสีแดงสีแดงโอเคไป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 ต่อ Oh my god โอเคตกค่ะทุกคนฉันตกค่ะ เหลืออีกโอ้เหลืออีกสองคนเก่งมากเลยอ่ะทุกคนเก่งมากเลย แบบอยู่ได้นานมาก คือแบบอือหือ ถ้าแบบ ถ้าเรามาปันเล่นแล้วชนะนะคลิปนี้จบทันทีเออทุกคน โอเคปะ <laughs> โอเคปะทุกคนแบบ ถ้าถ้าแบบน้องมันปันชนะนะถ้าน้องมันปันเล่นแบบนี้ชนะนะนั่นน่ะ คลิปนี้จบทันทีเลยนะทุกคนเออหลังจากหมดตานั้นน่ะคลิปนี้จะจบทันทีโอเคปะ <laughs> เริ่มสัญญากันแล้วนะโอเคโอเคนะ ก็เดี๋ยวก็รอคิวต่อไปนะคะ นะคะนะคะ นะคะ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 ค่ะค่ะโอเคมาทำอะไรต่อดีเดี๋ยวพาทัวร์ map กันละกัน map ก็จะมีประมาณนี้นะคะ โอเคเลย ก็มีต้นคริสต์มาสมีของขวัญแล้วก็มีกวางนะคะแล้วก็มีลุงซานตาคลอสนะคะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงทั้งหลายนะคะที่ว่าเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะแล้วก็มีรูปแบบแล้วก็มีเครื่องแต่งกายเป็นคริสต์มาสนะคะ โอเคค่ะแล้วก็มีลุงซานต้ายืนอยู่หนึ่งอัตรานะคะเอ้ยลุงซานต้าขอของขวัญด้วยสิคะ โอเคโอเคโอเค โอ้เลือกด่านแล้ว เวลาหมดแล้วค่ะ เอ่อเอาอันนี้ก็ได้อะ ยังไม่ได้ทันเลือกเลยอ่ะหรือว่าเลือกไปแล้วอะ เออ <laughs> ก็ไม่รู้นะ โอเคได้ด่านนี้ชอบหยิบไป ชอบด่านนี้อิฉันรักด่านนี้ อิฉันรักด่านนี้มาก แล้วก็ข้อเตือนระวังนะคะ อย่าเอิมใครที่มาเล่นแบบนี้นะคะกรุณาอย่าซนแบบฉันในแมปเลยค่ะ อย่าแบบยุกยิกยุกยิกไปมานะคะ เพราะมันจะเสี่ยงให้คุณตกได้นะคะ ตอนนี้ฉันก็เข็ดแล้วแหละ แต่ถ้าอันไหนมันแผ่นใหญ่ๆก็เออขยับได้หน่อยนะคะ โอเคเลย โอเคเลย อยู่ใกล้ๆกัน มีอยู่อยู่เอออะไรนะ เออ ล่าสุดแบบ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร คือจะก็มีเรื่องจะพูดนะ แต่ว่าจะไม่ได้ว่าจะต้องพูดอะไรนะ เออ มีเออ มีคนตกไปแล้วเอ้ย เกือบตก <laughs> เกือบตกเลย เกมนี้มันลุ้นมากเลยอะทุกคน เกมนี้ถือว่าสนุกนะ โอเค จะรอดไหม มาเลย เออ มันเหมือนมันนับตามจำนวนคนนะคะ ถ้ามีจำนวนคนอยู่สามคน มันก็จะนับจำจำนวนวินาทีที่ว่าให้เราไปเหยียบสีอื่น สามวินะคะ ตอนนี้มีสามคนมันก็ แบบมันให้เวลาเราไปเหยียบสีนู่นสีนี่สามวินะคะ สามวิจริงๆ แล้วก็ต้องหาอันที่แบบมันมันใกล้ที่สุดอะมันใกล้ตัวที่สุดอะเออ นะ มันจะได้เร็วๆ โอ้เรื่องไปแล้วล่วงไปแล้ว โอเคเลย หักมุม <laughs> หักมุมเลย โอเค ไป อยู่ด้านหน้าอ้อเพื่อนรอดได้ไงเนี่ย เพื่อนเฉียดไปนิดเดียวแล้ว เพื่อนก็เห็นเราอยู่นะว่าเรามาทางนี้แล้ว เพื่อนก็แบบ เออนะ เออ <laughs> เอ้ยลุ้นลุ้นมากเลยทุกคนในแบบเนี้ย จริงๆแล้วมันมีใกล้กว่านั้นนะ แต่น้องปันเห็นอันนั้นก่อนน้องปันก็เลยไปตรงนั้นก่อนนะคะ เออ Oh my god what is that เอ่อใกล้ๆค่ะ ยังหาผู้ชนะไม่ได้นะคะ โอเค ถ้าไปอีกสีหนึ่งนี่คือแบบล่วงทั้งคู่นะคะ ฮึบ Oh my god โอ้โห เราชนะ เอ้ย เราชนะแล้วทุกคน เออนะ ก็ทุกคนจำสัญญาของเราได้ป่ะแบบ ถ้าเราชนะในแมปนี้เมื่อไหร่ ไอไอคลิปนี้จะจบทันทีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า น้องปันชนะแล้วนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้เล่นแบบอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ บ๊ายบาย ข้างๆนะคะ ไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวก็ <laughs> โอ้ยทุกคน เออ ก็ตามที่เห็นนะ เออแบบอืมมันก็อยู่ด้านหลังในซู เออ มันอยู่ด้านหลังนะเพื่อน โอเค ไป โอเค เฮ้ย อาจจะเสียงดังไปนะ อ้าวว้าว โอเค สำหรับใครที่ต้อง แบบตกใจก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ โอ้ red สีแดง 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 โอเค ไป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  สีอะไรต่อ Oh my gosh โอเค ตกค่ะ ทุกคนดิฉันตกค่ะ เหลืออีก โอ้เหลืออีกสองคนเก่งมากเลยอ่ะทุกคน เก่งมากเลย แบบอยู่ได้นานมาก คือแบบ อือหือ ถ้าแบบ ถ้าเรามาปันเล่นแล้วชนะนะ คลิปนี้จบทันที เออทุกคน โอเคปะ <laughs> โอเคปะทุกคนแบบ ถ้าถ้าแบบน้องมันปันชนะนะ ถ้าน้องมันปันเล่นแบบนี้ชนะนะ นั่นน่ะ คลิปนี้จบทันทีเลยนะทุกคน เออ หลังจากหมดตานั้นน่ะ คลิปนี้จะจบทันที โอเคปะ <laughs> เริ่มสัญญากันแล้วนะ โอเค โอเคนะ ก็เดี๋ยวก็รอคิวต่อไปนะคะ นะคะ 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 นะคะค่ะค่ะโอเค มาทำอะไรต่อดี เดี๋ยวพาทัวร์ map กันละกัน map ก็จะมีประมาณนี้นะคะ โอเคเลย ก็มีต้นคริสต์มาส มีของขวัญ แล้วก็มีกวางนะคะ แล้วก็มีลุงซานตาคลอสนะคะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงทั้งหลายนะคะ ที่ว่าเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็มีรูปแบบ แล้วก็มีเครื่องแต่งกายเป็นคริสต์มาสนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มีลุงซานต้ายืนอยู่หนึ่งอัตรานะคะเอ้ยลุงซานต้าขอของขวัญด้วยสิคะ โอเค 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 โอ้เลือกด่านแล้ว เวลาหมดแล้วค่ะ เอ่อเอาอันนี้ก็ได้อะ ยังไม่ได้ทันเลือกเลยอ่ะหรือว่าเลือกไปแล้วอะ เออ <laughs> ก็ไม่รู้
นะโอเคด่านนี้ก็มีไปชอบด่านนี้ฉันรักด่านนี้ฉันรักด่านนี้มากแล้วก็ข้อเตือนระวังนะคะอย่าเออใครที่มาเล่นแบบนี้นะคะก็ไม่น่าอย่าซนแบบฉันนี่แบบเลยค่ะอย่าแบบกิ๊บกิ๊บมานะคะเพราะมันจะเสียให้คุณตกกันนะคะตอนนี้จะเสร็จแล้วแต่ถ้าไหนมันแผ่นใหญ่ๆก็เออขยับได้หน่อยนะคะโอเคเลยโอเคเลยยิงคลิกเลยนี่อะไรเออ ล่าสุดแบบไม่รู้จะพูดอะไรคือจะก็มีเรื่องจะพูดนะแต่ว่าไม่ได้ว่าจะต้องพูดอะไรนะ เออมีเออมีคนตกไปแล้วเอ้ยเกือบตกเกือบตกเลยเกมนี้มันลุ้นมากเลยทุกคนเกมนี้ถือว่าสนุกนะ โอเคจะรอดหน่อยมาเลยเออมันเหมือนมันนับตามจำนวนคนนะคะถ้ามีจำนวนคนอยู่สามคนมันก็จะนับจำนวนวินาทีที่ว่าให้เราไปเหยียบสีอื่นสามวินะคะตอนนี้มีสามคนมันก็แบบให้เวลาเราไปเหยียบสีนู้นสีนี้สามวินะคะสามวิจริงๆก็ต้องหาอันที่แบบมันใกล้ที่สุดอะใกล้คนสุดเออนะได้เร็ว โอ้เรื่องไปแล้วเรื่องไปแล้วโอเคเลยหักมุมหักมุมเลย โอเคไปอยู่ด้านหน้าอ๋อขึ้นรถยังไงเนี่ยขึ้นเขียนทีเดียวแล้วก็เห็นเราอยู่นะว่าเรามาทางนี้แล้วก็แบบเออนะเออเอ้ยลุ้นลุ้นมากเลยทุกคนในแบบเนี้ย ที่จริงแล้วมันมีแค่แบบนั้นแต่มันไม่เห็นนะแต่เราไม่ได้เลยนะคะเออไม่ก็ไม่แซ่ อืมใกล้ๆค่ะยังหาผู้ชนะไม่ได้ค่ะ โอเคถ้าเป็นสีเหลืองนี่คือแบบร่วงทั้งคู่
ฮึบโอ้ my god โอ้โห เราชนะ เอ้ย เราชนะแล้วทุกคน เออนะ ก็ทุกคนจำสัญญาของเราได้ป่ะแบบ ถ้าเราชนะในแมปนี้เมื่อไหร่ ไอไอคลิปนี้จะจบทันทีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าน้องปันชนะแล้วนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้เล่นแบบอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ บ๊ายบาย